นะฮะ ก็ตอนนี้หลังจากเรา <coughs> แว็กแล้วก็เติมน้ำมันเรียบร้อยนะครับเราก็จะทำการเติมไนโตรเจนเติมเลย
เติมนะครับ
เติมเลย นะครับ โอ้ นะครับโอเค ก็เข้าปกตินะครับ ตอนนี้แรงดันที่200
215
ครับ215นะฮะเอาวางลงคราวนี้เราก็กดโชคดูนะครับทดสอบ
เอานะครับ
กดเลยนะครับ ปึ๊บ นะครับ ได้ผลชัดเจนนะครับ 100% ครับ แข็งอ่อนอยู่ที่ไนโตรเจนเราจะเติมเข้าไป นะครับเรียบร้อยโอเคเสร็จสิ้นการ เติมโชคเปลี่ยนน้ำมันโชคซับแทงนะครับ เปลี่ยนซีล เรียบร้อยอัดไนโตรเจนเรียบร้อยนะครับเสร็จสมบูรณ์ อ่ะคราวนี้ปล่อยน้ำมันปล่อย ไนโตรเจน ปล่อยหมดเลย ปล่อยหมด
หมดแล้วครับ
โอเคแล้วก็กดโชคครับ นะครับกดปุ๊บสุดนะครับ โอเคคราวนี้ก็จะ <coughs> ดู แล้วก็เติมอีกรอบนึงทดสอบอีกครั้งนึง นะฮะ โอเค ใช้การได้ปกติครับเรียบร้อย โอเคสำหรับการรับชมขอบคุณครับ